สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ One Piece แต่ไม่ใช่เป็น One Piece เวอร์ชันมังงะดีกว่า เรามาพูดกันถึง One Piece เวอร์ชันคนแสดงกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว ว่ามันเป็นซีรีส์ที่จะลงใน Netflix นะครับผม ที่นี้เองเนี่ยไอซีรีส์แบบนี้ที่มันเป็น Live Action ก็คือคนแสดงจริงๆอ่ะอ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าเราจะไม่ได้อวยก่อนที่มันเริ่ม เพราะว่าตอนนี้มันก็เพิ่งออกมาแค่ภาพเดียวถูกไหมแบบภาพประกอบอะแบบมันไม่ได้เห็นเนื้อเรื่องหรือเห็นตัวอย่างอะไรเลย แต่โอเคเรารู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องนี้มันก็จะเริ่มกันไปตั้งแต่แบบย้อนกลับไปในลูฟี่ภาคแรกถูกไหมในแบบวันพีซภาคแรกเลย แต่อ่ะเราพอจะรู้เค้าโครงเนื้อเรื่องแล้วว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนไหน แล้วก็ได้เห็นภาพโปสเตอร์แรกมาแล้วนะครับเราก็พูดตรงๆอ่ะอย่างที่บอกกันไปว่าเวลาที่เอาแบบการ์ตูนหรือว่าเอาเกมมาทำเป็นหนังเป็นซีรีส์เนี้ยมันมักจะไม่ค่อย success เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องผมพูดตรงๆว่าผมมาเตรียมใจเอาไว้ระดับหนึ่งเลยนะว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบสิบเต็มสิบอะแต่สำหรับผมเองอะออกมาแปดเต็มสิบผมก็ถือได้ว่าสอบผ่านแล้วนะ อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนแล้วกันแต่ผมอยากบอกให้ทุกคนนะอย่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากเลยแบบแน่นอนละถ้าเราดูคาดหวังมันก็คงดีแหละแต่ถ้ามันออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใจไว้หน่อยเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราแบบเออชิลๆได้ถูกไหมแบบถ้ามันออกมาไม่ได้แบบอย่างที่หวังอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เจ็บมากอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็บอกเอาไว้ด้วยว่าไอ้พวกเรื่องการดัดแปลงเป็นซีรีส์แบบนี้อย่าไปคาดหวังกับมันมากแล้วก็ผลงานล่าสุดของเกมที่ทำออกมาเป็นแบบซีรีส์อย่าง The Last of Us อย่างเงี้ยโหเกินคาดเลยทำออกมาดีจัดแต่ก่อนหน้านั้นอย่าง Resident Evil อย่างเงี้ยออกมาบึ้มจัดเลยแต่โอเคเรากลับมาพูดจนถึงซีรีส์ One Piece เรื่องนี้กันต่อดีกว่านะครับเราได้เห็นแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยแทบจะเอาออกมาจากมังงะเลยถูกไหมมันคงมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องหรือทำให้ทุกอย่างมันกระชับขึ้นไปบ้างแหละแต่จุดที่น่าสนใจแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยสงสัยงงงวยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยออกมาโวยว่าทำไมต้องเปลี่ยนจุดนี้ไปด้วยวะนั่นก็คือการแต่งกายของลูฟี่นะครับโดยรวมถ้าดูกันผ่านๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลูฟี่แม่งก็แต่งตัวเหมือนกับในมังงะนั่นแหละถูกไหมเออใส่กางเกงยีนขาแบบสามส่วนเนาะแล้วก็เป็นแบบเสื้อสีแดงมีหมวกฟางอะไรเออมันก็ดูแบบลูฟี่นี่หว่าทำไมมันมันแตกต่างอะไรจากแบบในเวอร์ชั่นของมังงะอย่างนั้นหรอคำตอบก็คือรองเท้านะครับมีคนเนี่ยนะครับผมก็มานั่งสังเกตจ้ำจี้กันใหญ่ว่าเออทำไมลูฟี่ในโปสเตอร์เนี่ยใส่รองเท้าแทนล่ะไม่ใส่รองเท้าแตะใส่เป็นผ้าใบกันซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการออกมาตอบแล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้และการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแค่ในโปสเตอร์ด้วยแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในซีรีส์ไปเลยนะครับผมนั่นก็คือลูฟี่เนี่ยจะใส่รองเท้าผ้าใบไปเลยโดยสาเหตุนี้เองก็ได้มีคนไปถามตัวของนักแสดงที่รับบทเป็นนามิอย่างตัวของเอมิลี่รัตนะครับผมทีนี้เองเนี่ยเอมิลี่รัตก็เลยออกมาอธิบายให้ฟังว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ลูฟี่เนี่ยใส่ผ้าใบแทนรองเท้าแตะเพราะว่า เวลาถ่ายทำต่างๆเนี่ยนะครับผมโดยปกติแล้วอะมันก็จะมี stunt เนี่ยมาถ่ายทำในฉากที่แบบเฮ้ยถ่ายยากๆให้ถูกไหมโลดโผนที่อาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ทีนี้เองเนี่ยนักแสดงเองอ่ะก็ต้องการอยากจะทำทุกฉากเนี่ยให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำให้จะมีฉากบางฉากที่พวกเขาเนี่ยก็จะมาถ่ายฉากแบบแทนที่จะให้ stunt มาถ่าย แต่ตรงนี้มันก็จะมีขอบเขตอยู่บางอันที่อันตรายเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะครับก็คือนักแสดงก็อยากจะถ่ายมากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ และการจะถ่ายฉากต่อสู้หรือฉากโลดโผนแบบนี้ถ้าจะใส่รองเท้าแตะถ่ายอ่ะมันอันตรายนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับผมที่ว่าจะเปลี่ยนรองเท้าจากรองเท้าแตะเป็นผ้าใบ เพราะว่ารองเท้าแตะมันใส่ถ่ายฉากอะไรที่มันแบบโลดโผนเยอะๆไม่ได้ไงมันอันตรายนะครับผมอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวนักแสดงได้ ก็เลยงั้นโอเค ถ้านักแสดงก็อยากจะถ่ายเองงั้นเปลี่ยนเป็นผ้าใบไปเลย จะได้ถ่ายเต็มๆได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ โดยพอตอบออกมาแบบนี้ก็เข้าใจได้เนาะถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วก็คิดว่าซีรีส์เองเนี่ยน่าจะออกมาสนุกขึ้นด้วยถูกไหมถ้าให้ stunt ถ่ายแน่นอนแหละ มันก็อาจจะไปได้แหละ แต่มันอาจจะมีความสมจริง หรือว่าการตัดอะไรที่เนียนน้อยกว่าการที่เอาตัวของนักแสดงจริง ๆ มาเล่น เพราะฉะนั้น trade-off ตรงนี้มันก็คือ trade กันเนาะนักแสดงก็ได้ถ่ายมากขึ้น แต่แลกกับการแค่เปลี่ยนรองเท้าเอง ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่รับได้ แล้วก็ไม่ได้แบบมีผลอะไรต่อเนื้อเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงคาดหวังในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้คาดหวังว่าต้องออกมา สิบ เต็ม สิบ คาดหวังไว้ว่าออกมาเนี่ย เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เต็ม สิบ ผมก็พอใจมากๆแล้วกับซีรีส์ Live Action ของ One Piece นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์แบบภาพรวมที่ตัวเองเห็นหรือตัวเองคาดหวังหรือนึกเอาไว้มาก่อนเลยก็ได้นะมาพูดคุยกันนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Manga World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ